โอกาสวันนี้ ตั้งแต่วันที่3 เมษายนเราคิดว่าเราจะไม่มีโอกาสได้มายืนข้างกัน และยืนด้วยกันแบบนี้ วันนี้ต้องขออภัยทุกท่านครับผมเชื่อว่าถ้าผมไม่ทำวิธีการนี้ผมจะโดนดราม่ามากเพราะวันนี้น้องเดินทางมาโดยที่ไม่ได้แจ้งเราว่าจะมาอำตำแหน่ง แต่ผมถือโอกาสน้องมาแล้ว อย่างน้อยน้องก็คือลูกสาวที่ผมเคยรัก เคยเลือกเพราะความรักครับ ไม่มีคำพูดไหนเลยที่ผมบอกว่าผมไม่รักลูกคนนี้ ผมอยู่กับแสตมป์ ผมยอมพร้อมเลือกแสตมป์มาเพื่อที่จะให้แสตมป์ได้เป็นตัวแทนของลพบุรี ด้วยความรัก ถึงแม้วันนั้นผมจะโดนคนลพบุรีเกือบทั้งจังหวัด ด่าว่าคอมเมนต์ว่าผมล็อกมงให้น้อง วันนี้ครับ น้องมายืนตรงนี้แล้ว ผมดีใจครับที่น้องมาแต่เสียใจอย่างเดียวว่าน้องมาน้องทำไมไม่มาบอกผมว่าน้องจะอำลาตำแหน่งเท่านั้นเองแต่วันนี้ถ้าน้องมาแล้วผมยินดีให้โอกาสน้องเพราะเวทีนี้เคยเป็นของน้องซึ่งได้รับโอกาสจากผมที่มอบให้กับน้อง แล้วผมเชื่อว่าจุดวันนี้ วันเราสองคนมายืนข้างกันอีกครั้งหลายจากเกือบปีที่เราไม่เคยได้เจอกัน เป็นจุดเปลี่ยนของเธอตลอดไป ผมอยากให้เธอน่ารักอย่างที่ผมเคยเจอ ก่อนหน้านี้ครับผมยังยืนยันว่าผมไม่เคยเกลียดเธอ ผมยังยืนยันว่าผมก็ยังรู้สึกและจดจำภาพเดิมๆที่เธอเคยมอบให้ผม ผมยังจำเตารีดที่เอาผมไปวางแล้วรีดผ้าเพราะเราไม่มีเครื่องรีดผม ผมยังจำได้ว่าเราขับรถกระบะเก่าๆไปงานต่างๆทั่วประเทศไทย และผมยังจำได้ว่าวันหนึ่งผมเคยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวรถ10 ล้อริมถนนด้วยกัน เพราะผมไง อาจจะเป็นเพราะพี่ดีจนถึงพาน้องไปได้ในลักษณะนั้น แต่โอกาสที่ผมมีในฐานะพี่ดินจนผมก็มอบให้กับเด็กหนึ่งคนที่ต้องการโอกาสและวันนี้น้องได้รับโอกาสเป็นถึงมิสแกรนด์ไทยแลนด์ เธอไม่ใช่คนธรรมดาแล้วครับ เธอเป็นที่รักของคนทั้งประเทศ และผมก็เชื่อว่าเธอเป็นที่รักของหลายๆคนในนี้เผลอๆทุกคน อยากให้จดจำภาพอันน่ารักของเธอตลอดไปสุดท้ายเธอก็คือเด็กคนหนึ่งที่ต้องการการ แนะนำ สั่งสอนอบรมและให้โอกาสกับเธอ ผมขอยืนยันนะครับว่าอย่างน้อยเธอก็คือลูกสาวผมอีกหนึ่งคนตลอดไปครับ
และนี่คือ